สวัสดีครับ ผมออกัสนะครับผม วันนี้จะพาทุกคนมาเล่นเกมนะครับผม โอเคนะครับผม ใครเล่นเกมนี้นะครับผม ก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับผม เอ่อผมชื่อออกัสซีพีครับผม แล้วจะมาเล่น Call of Duty ให้ทุกคนดูนะครับผม อ่านะครับผม ใครเล่นก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับผม เอ่อ ตอนนี้ผมก็ เอ่อเล่นเอ่อ Call of Duty นะ ก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เล่นพอเก่งแหละพอได้ได้เลย โอ้ย อืม เฟิร์ม confirm ไปเนี่ย เลยและโหลดเอานี้ โหลดเอาสอง
ว่าเกมนี้มันสนุกตรงไหน
ก็มันเป็นแบบแล้วแต่คนชอบอะ ก็ผมชอบแนวนี้อะ แบบตายแล้วเกิดได้ อะ ก็แบบ เล่นคลายเครียดนะครับเกมเล่นคลายเครียด เล่นเยอะก็ไม่ดีนะผม อืม
โพสในกลุ่มแล้วกับแก้มเลย
อืม
นะ เอาโทรศัพท์พ่ออ่ะ
หาย อู้ชนะ
ไปก่อนแค่นี้ก็
วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ วันละเกมนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย